ถ้าหากว่าลูกอยากหารายได้พิเศษ หรือกำลังอยากจะเปลี่ยนงาน แม่จิ๊บเองรับราชการครูมาประมาณ 10 ปี ท่านผอ.สุนัยก็ ทำงานกรมชลประทานมาประมาณ 10 กว่าปีนะคะลูก เราลาออกจากราชการมาทำงานที่ นี่นะคะลูก ที่การขายประกันชีวิต หลายคนบอกว่ามันยากเหลือเกินขายประกันชีวิตน่ะแม่จิ๊บโอ้ถ้ารายได้ไม่มีเพดานจำกัดนี่จะให้ก้มหยิบเอามันก็คงจะไม่ใช่ใช่ไหมคะลูก เอ๊ะ แต่ทำไมคนหลายหมื่นคนหลายแสนคนทำไมเขาทำได้ จะยกเว้นเราไหมเนี่ย ก็ไม่แน่นะคะลูกขาอาจจะยกเว้นก็ได้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มาลองดูก่อน มาลองดูก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะลูก เป็นเพียงประสบการณ์หนึ่งที่เราทำได้หรือไม่ได้เท่านั้นเอง เรามีครูที่ดีเรามีหลังบ้านที่ดีเราเรียนทางออนไลน์ทั้งหมดนะคะ แล้วการขายประกันก็ ทำได้ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ทั่วประเทศเช่นกัน ตัวแทนในทีมของแม่จิ๊บกับท่านผอ.สุนัยมีทั่วประเทศนะคะ เรามีครูที่ดีเรามีโค้ชที่ดีนะคะ คอยดูแลทั่วประเทศ หนูไม่ต้องห่วงนะคะว่าจะทำได้หรือไม่ ลูกๆให้ ฝากเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ใน เพจของแม่จิ๊บนะคะ เดี๋ยวก็จะอยู่ในใต้คลิปนี้แหละค่ะ ชื่อเพจ แล้วลูกๆก็ฝากเบอร์โทรศัพท์เอาไว้แม่จิ๊บจะฝากให้ท่านผอ.สุนัย โทรกลับให้รายละเอียดต่างๆ ลูกมีอะไรอยากถามก็ถามให้หมดเลยค่ะลูก ว่าเอ๊ะหนูจะสอบที่ไหนอยู่หนูจะสำเร็จไหมถ้าอยากสำเร็จจริงๆ หนูต้องทำตัวอย่างไร จริงๆแล้วก็ตอบได้ตั้งแต่วันนี้ค่ะลูก ถ้าหนูเชื่อผู้สำเร็จหนูสำเร็จ 100% เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้น เพราะว่าเราไม่ได้ลงทุนงานนี้นะคะลูก เราลงแรง เราลงจิตใจ ที่เป็นเลิศ โอเคไหมคะ หวังว่าเราคงได้ร่วมงานกันค่ะ